ในหมู่นักล่าอสูรทุกคนมีแค่เซนิสึคนเดียวที่ไม่ได้มีอีกาส่งสาร แต่กลับได้นกกระจอกที่ชื่อว่าอุโคกิที่เซนิสึชอบเรียกน้องว่าจุนทาโร่มาแทนอีกา ซึ่งหลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้กันนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูดเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับตัวละครเซนิสึจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันครับ ซึ่งมันมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือตัวละครเซนิสึอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านเก่าแก่ ซึ่งพอเอาทฤษฎีนี้มาเชื่อมโยงกับรายละเอียดต่างๆ เหมือนทุกอย่างถูกวางไว้อย่างมีเหตุผลตั้งแต่แรกเลยครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเซนิสึถึงได้นกกระจอกเป็นคู่หูสื่อสารแทนที่จะเป็นอีกาเหมือนคนอื่นๆในหน่วยพิฆาตอสูร คำตอบก็คือตัวละครเซนิสึมีต้นแบบมาจากนิทานเรื่องนกกระจอกตัดลิ้นนั่นเอง ซึ่งในเรื่องก็มีการทิ้งเบาะแสไว้หลายจุด อย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คืออสูรตัวแรกที่เซนิสึปราบได้เป็นอสูรที่เกี่ยวกับลิ้น คืออสูรที่แลบลิ้นออกมาโจมตี ซึ่งก็ตรงกับธีมของนิทานนั้นแบบเป๊ะๆ อย่างในภาครถไฟสู่นิรันดร์มีฉากหนึ่งที่แสดงในภาพจิตใจของเซนิสึซึ่งในนั้นก็มีกรรไกรปรากฏอยู่ด้วย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ภาพสุ่มๆนะครับ เพราะในนิทานเรื่องนกกระจอกตัดลิ้นกรรไกรคือสิ่งที่ใช้ตัดลิ้นของนกกระจอกจริงๆ พอเอาเรื่องนี้มาโยงกับตัวของเซนิสึก็จะเห็นเลยว่าเนื้อเรื่องของเขาแทบจะตรงกับนิทานนั้นแบบเป๊ะๆเลย เดี๋ยวจากนี้ผมจะเล่านิทานเรื่องนกกระจอกตัดลิ้นให้ฟัง ทีนี้ถ้าอยากฟังนิทานให้สนุกขึ้นนะครับ ให้ลองจินตนาการว่านกกระจอกคือเซนิสึ คุณตาใจดีก็คือคุณตาคุบาจิมะจิโกโร่ที่เลี้ยงดูเซนิสึมา ส่วนคุณยายใจร้ายก็ให้ลองนึกถึงไคกาคุพี่ชายร่วมสำนัก ถ้างั้นเราไปฟังนิทานเรื่องนกกระจอกตัดลิ้นกันครับ อยู่มาวันหนึ่งมีนกกระจอกตัวน้อยบาดเจ็บหนักนอนแน่นิ่งอยู่ จนคุณตาใจดีผ่านมาเห็นเข้าก็เลยช่วยมันไว้ เจ้านกกระจอกก็เริ่มติดคุณตา และคุณตาเองก็รู้สึกผูกพันขึ้นมาเรื่อยๆ จนตัดสินใจว่าจะเลี้ยงดูแลให้ดี คุณตาก็เลยพาเจ้านกกระจอกกลับบ้าน แล้วทั้งสองก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นและมีความสุข แต่แน่นอนว่าเรื่องดีๆแบบนี้มักจะมีคนไม่พอใจอยู่เสมอ และคนที่ไม่พอใจเรื่องนี้ก็คือคุณยายนั่นเอง เธอรู้สึกเศร้า รู้สึกน้อยใจ เพราะเห็นคุณตาเอาใจใส่คุณนกกระจอกมากเกินไป สุดท้ายก็กลายเป็นความอิจฉาแบบเงียบๆที่สะสมอยู่ในใจ คุณยายเลยไม่ชอบเจ้านกกระจอกเอาซะเลย ถึงขั้นเกลียดมันเข้าไส้ อยู่มาวันหนึ่ง คุณตาออกไปข้างนอก ปล่อยให้เจ้านกกระจอกอยู่ที่บ้าน แล้วเจ้านกกระจอกก็เผลอไปแอบกินของในบ้านเข้าแบบไม่ตั้งใจ แต่ดันโดนคุณยายจับได้ งานเข้าแบบเต็มๆ พอคุณยายเห็นเจ้านกกระจอกแอบกินก็เลยถือโอกาสระเบิดอารมณ์ใส่แบบเต็มที่เลย เธอโกรธจนถึงขั้นใช้กรรไกรตัดลิ้นเจ้านกกระจอก แล้วไล่มันออกจากบ้านไปแบบไม่ใยดี เจ้านกกระจอกก็เลยต้องหนีไปอย่างเจ็บปวด พอคุณตากลับมา แล้วรู้เรื่องเข้าก็เสียใจมาก รีบออกตามหาเจ้านกกระจอกทันที หลังจากผ่านความลำบากสารพัดในที่สุดคุณตาก็หามันเจอ เจ้านกกระจอกดีใจมากก็เลยอยากตอบแทนคุณตา มันก็เลยยื่นข้อเสนอให้เลือกของขวัญระหว่างกล่องใบเล็กกับกล่องใบใหญ่ คุณตาเหนื่อยจากการเดินทางก็เลยเลือกกล่องใบเล็กแบบไม่ลังเล แล้วก็กลับบ้านไปพร้อมกับของขวัญจากเจ้านกกระจอก เรื่องราวของนิทานนกกระจอกตัดลิ้นก็จบลงประมาณนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเทียบกับชีวิตของเซนิสึแล้ว มันตรงกันแทบทุกจุดเลย ทั้งความสัมพันธ์กับคุณตาคุวาจิมะ ทั้งความขัดแย้งกับไคกาคุ เรียกได้ว่าเซนิสึก็คือนกกระจอกในนิทานนั้นเลยก็ว่าได้ จริงๆแล้วนิทานนกกระจอกตัดลิ้นถูกปรับให้ soft ลงเยอะมาก เพื่อให้เหมาะกับเด็กๆ ฟังได้แบบไม่ฝันร้าย แต่ถ้าย้อนกลับไปดูเวอร์ชันดั้งเดิมของนิทาน มันมีความ dark และน่ากลัวกว่านี้เยอะ อย่างตอนที่คุณตาออกตามหาเจ้านกกระจอก ระหว่างทางเขาเจอคนที่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ในเวอร์ชันสำหรับเด็ก คนคนนั้นจะบอกว่าช่วยล้างวัวกับฉันหน่อย แล้วฉันจะบอกว่านกกระจอกของท่านอยู่ที่ไหน ฟังดูน่ารักดีใช่ไหมล่ะ แต่ในเวอร์ชันต้นฉบับเนี่ย คนคนนั้นกลับพูดว่าตาแกกินเลือดวัว แล้วฉันจะบอก ซึ่งมันมีฉากกินเลือดแบบจริงๆด้วย เรื่องนี้พอเอามาเทียบกับโลกของดาบพิฆาตอสูรแล้ว ถ้าใครเผลอไปโดนเลือดของอสูรหรือกินเข้าไป คนคนนั้นก็จะกลายเป็นอสูรทันที และตอนจบของนิทานก็ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ คุณตาเลือกกล่องใบเล็ก แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้รับ แต่คุณยายที่โลภมากกลับเลือกกล่องใบใหญ่ พอเปิดออกมาก็เจอกับปีศาจที่โผล่ออกมา ทั้งหมดนี้ถ้ามองผ่านมุมมองของเซนิสึก็ยิ่งเห็นเลยว่าเรื่องราวของเขาเชื่อมโยงกับนิทานนี้แบบลึกมาก ทั้งความเจ็บปวด การถูกทำร้าย ความอ่อนโยน และการเลือกสิ่งเล็กๆที่มีคุณค่าจริงๆ แทนที่จะลงไปกับสิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย จากทั้งหมดที่พูดมาก็ยิ่งชัดเลยว่าเซนิสึเป็นตัวละครที่มีรากมาจากนิทานพื้นบ้านจริงๆ เพราะชื่อของนกในนิทานนั้นชื่อจุน ซึ่งตรงกับชื่อที่เซนอิสึเรียกนกกระจอกของตัวเองว่าจุนทาโร่ ทั้งๆที่ชื่อจริงของมันคืออูโคกิ ตรงนี้ก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าจุนมาจากนิทานแน่ๆแล้ว และส่วนทาโร่เรามาจากไหน บางคนอาจจะคิดว่ามาจากเรื่องโมโมทาโร่ เพราะมีฉากที่เซนิสึโดนไคกาคุโยนลูกพีชใส่ แต่ถ้ามองลึกกว่านั้นมีนิทานที่น่าสนใจมากคือ ซันเนนเนทาโร่หรือทาโร่เจ้าหนุ่มนิทราผู้หลับไหลอยู่นานสามปี เล่าแบบย่อๆนะครับ คือเนทาโร่เป็นคนที่วันๆเอาแต่นอนขี้เกียจสุดๆ จนคนในหมู่บ้านพากันดูถูกว่าเป็นคนไร้ค่า แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วก็ช่วยหมู่บ้านจากภัยพิบัติได้อย่างเหลือเชื่อ ที่คนหลายคนไม่รู้ก็คือจริงๆแล้ว ชื่อของเขาคือทาโร่ แต่คนเรียกติดปากว่าเนทาโร่ เพราะเอาแต่นอน ตรงนี้แหละครับที่ทำให้รู้สึกว่าเขาคล้ายกับเซนิสึ เพราะเซนิสึก็เป็นคนที่ดูขี้กลัว ขี้บ่นไม่เอาไหน แต่พอถึงเวลาจริงๆ กลับปล่อยพลังออกมาแบบสุดยอด บางคนก็อาจจะคิดว่าเซนิสึน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากโมโมทาโร่ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเทียบกับนิทานนกกระจอกตัดลิ้นที่พูดถึงก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเซนิสึเป็นโมโมทาโร่จริง เขาน่าจะต้องได้รับความรักจากทั้งคุณตาและคุณยายตั้งแต่แรก แต่ในเรื่องจริงเขากลับถูกมองข้ามและไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเซนิสึจะได้รับความรักจากคุณปู่ของเขา แต่ถ้ามองในแง่ของคุณยาย หรือที่เปรียบเหมือนพี่ชายร่วมสำนักอย่างไคกาคุ เขากลับไม่ได้รับความรักหรือการยอมรับเลย แถมยังถูกปฏิเสธอย่างรุนแรงอีกต่างหาก ที่น่าสนใจคือลูกพีชซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโมโมทาโร่กลับถูกไคกาคุโยนทิ้งไปเอง มันเหมือนกับเป็นการบอกว่าเซนิสึไม่ได้เกิดมาในโลกที่ทุกคนรักและสนับสนุนเขาเหมือนโมโมทาโร่ครับ เซนิสึเนี่ยเคยโดนผู้หญิงที่ตัวเองหลงรักหลอกเอาเงินไปจนหมดตัว แถมสภาพก็ย่ำแย่แบบสุดๆ และตอนนั้นเองเขาก็ได้เจอกับคุณปู่จิโกโร่ที่มารับเขาไปดูแล แต่พอได้ยินชื่อจิโกโร่ก็อดขำไม่ได้ เพราะมันฟังคล้ายกับคำว่าจิโกโร่ที่หมายถึงผู้ชายที่หลอกผู้หญิงเอาเงิน แน่นอนว่าปู่ของเซนิสึไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น มันเลยกลายเป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจมาก ชื่อที่ฟังดูไม่น่าไว้วางใจ กลับเป็นชื่อของคนที่มอบความรักและโอกาสใหม่ให้เซนิสึเหมือนโชคชะตาเล่นตลกนิดๆเลย จริงๆแล้วมีหลักฐานหลายอย่างเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเซนิสึน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนกกระจอก หลักฐานก็คือพฤติกรรมของเขานั่นแหละครับ ในอดีตนกกระจอกมักจะถูกใช้เปรียบกับคนที่พูดเยอะพูดมากจนน่ารำคาญ อีกอย่างนกกระจอกชอบอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมล่ะครับ เซนิสึก็เหมือนกัน มีหลายฉากที่เขาปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูงๆ แล้วนกกระจอกก็เป็นสัตว์ที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อป้องกันตัวจากศัตรู เซนิสึก็มีนิสัยแบบนั้นเลย เขามักจะเกาะติดอยู่กับคนอื่นตลอด อย่างตอนอยู่กับโชอิจิคุง เขามักจะพูดว่าไม่อยากอยู่คนเดียวอยู่บ่อยๆ แต่ถึงจะดูเป็นนกตัวเล็กๆที่ดูอ่อนแอ แต่อย่าดูถูกพละกำลังของมันนะครับ นกกระจอกสามารถกระโดดขึ้นในแนวดิ่งได้ แถมยังสามารถยืนบนผนังที่ตั้งฉาก เก้าสิบ องศาได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับเซนิสึครับ สุดท้ายความหมายของภาษานกของคำว่านกกระจอกก็คือความกตัญญู อย่างในโคจิกิหรือบันทึกโบราณของญี่ปุ่น มีประโยคนึงเขียนว่าซุซุเมโออุซุเมโตชิคิซาจิโอนาคิเมโตสุ แปลว่าให้นกกระจอกเป็นหญิงตำครก และให้นกฟ้าเป็นหญิงร่ำไห้ ซึ่งคำว่าหญิงร่ำไห้อ่านว่านาคิเมะ แถมเซนิสึก็มีทรงผมที่คล้ายๆกับนาคิเมะด้วย แสดงว่าสองคนนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า สรุปก็คือต้นแบบของตัวละครเซนิสึน่าจะมาจากนกกระจอกนี่แหละครับ ผมคิดว่าอาจารย์โกโตเกะน่าจะตั้งใจเลือกนกกระจอกมาเป็นสัตว์สื่อสารของเซนิสึแทนอีกาเหมือนคนอื่น แต่ถ้ามองในแง่ของเนื้อเรื่องก็อดสงสัยไม่ได้เลยนะครับว่าทำไมถึงเลือกนกกระจอกมา พูดตรงๆเลยถ้าเทียบกับเรื่องความเร็วในการบินอีกาน่าจะเร็วกว่าชัดเจน แถมในเรื่องอีกายังพูดได้ด้วย แต่อูโคกินกกระจอกของเซนิสึกลับพูดไม่ได้เลย ในฐานะตัวส่งข่าวหรือสื่อสารนกกระจอกดูจะไม่เหมาะเท่าอีกาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่อูโคกิก็มีเรื่องราวของมันเหมือนกันนะ มันเคยสูญเสียครอบครัวให้กับพวกอสูร และนั่นแหละคือเหตุผลที่มันเลือกเข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูร ผมคิดว่าความรู้สึกแบบนั้นก็พอจะเข้าใจอยู่บ้างแหละ จริงๆแล้วหน่วยพิฆาตอสูรเองไม่ได้ใช้แต่อีกาเป็นตัวส่งข่าวนะ บางครั้งก็มีการใช้นกกระจอกบ้างเหมือนกัน แต่ถ้ามองจากผลการคัดเลือกขั้นสุดท้าย ดูเหมือนว่าคนที่แข็งแกร่งจะได้รับอีกา ซึ่งบินเร็วกว่า ในขณะที่เซนิสึกลับได้นกกระจอก ก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าตอนคัดเลือกเขาอาจจะไม่ได้ถูกมองว่าแข็งแกร่งเท่าไหร่ แอบคิดว่าเขาน่าจะวิ่งหนีอสูรไปทั่วแน่ๆ ไม่ใช่สู้แบบพระเอกเท่ๆ แต่เป็นแนวรอดมาได้เพราะโชคช่วยมากกว่า แต่ผมก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าบางทีเหตุผลที่เซนิสึได้รับมอบหมายให้ดูแลนกกระจอกอาจไม่ใช่เพราะเขาทำคะแนนได้ไม่ดีในการคัดเลือกครั้งแรกก็ได้ แต่อาจมีใครบางคนที่ตั้งใจไว้ล่วงหน้าแล้วว่าถ้าเซนิสึสอบผ่านจะให้นกกระจอกไปอยู่กับเขาโดยเหตุผลอื่นก็เป็นไปได้ คนแรกที่นึกถึงเลยก็คือท่านเจ้าบ้าน แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าท่านเจ้าบ้านรู้จักเซนิสึแค่ไหนกันนะ ในตอนนั้นเซนิสึยังไม่ใช่แม้แต่หน่วยพิฆาตอสูรด้วยซ้ำ เลยคิดว่าท่านเจ้าบ้านน่าจะยังไม่รู้จักเขาเท่าไหร่ ถ้าท่านเจ้าบ้านนั้นรู้จักเซนิสึจริง และตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเขาผ่านการคัดเลือกจะให้นกกระจอกไปอยู่กับเขา ตอนที่ท่านได้รับรายงานผลการคัดเลือก ซึ่งท่านพูดว่ามีถึงห้าคนที่รอดมาได้ แต่ถ้าท่านมองเซนิสึเป็นคนพิเศษจริงๆ ผมว่าท่านน่าจะถามว่าเซนิสึรอดมาด้วยหรือเปล่ามากกว่าจะพูดถึงจำนวนคนที่รอดมาเฉยๆ ผมก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าคนที่มอบนกกระจอกให้เซนิสึอาจจะเป็นคุณปู่ก็ได้ บางทีในเบื้องหลังที่เราไม่รู้ คุณปู่อาจเคยช่วยชีวิตนกกระจอกตัวหนึ่งไว้ที่ไหนสักแห่ง และเขาก็เลือกที่จะฝากมันไว้กับเซนิสึ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่านกกระจอกมีอายุขัยอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น ดังนั้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณปู่ได้วางมือจากตำแหน่งเสาหลักแห่งเสียงไปแล้ว แล้วเขาไปช่วยครอบครัวของนกกระจอกที่ถูกอสูรโจมตีไว้ได้ จากนั้นก็เก็บมันมาเลี้ยง และมอบให้เซนิสึในภายหลัง แบบนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน แค่ได้จินตนาการถึงเรื่องราวแบบนี้ก็สนุกแล้วล่ะครับ และบางทีการที่คุณปู่เลือกมอบนกกระจอกที่ไม่สามารถพูดได้ให้อยู่กับเซนิสึนั้น อาจเป็นเพราะเขาเชื่อว่าด้วยความสามารถในการฟังของเซนิสึวันหนึ่งเขาจะสามารถเข้าใจเสียงของนกกระจอกได้ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งในช่วงหลังของเรื่องเราก็ได้เห็นว่าเซนิสึสามารถสื่อสารกับอุโคกิได้อย่างเข้าใจจริงๆ มันจึงอดไม่ได้ที่จะคิดว่าบางทีนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนที่คุณปู่ตั้งใจมอบให้เซนิสึฝึกฟังเสียงของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลึกซึ้ง และนกกระจอกตัวนั้นก็อาจเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งในชีวิตของเขาก็เป็นไปได้นะครับ และเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มีทฤษฎีอะไรเพิ่มเติมไหม ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์วิเคราะห์แบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนรอคลิปใหม่ไว้ได้เลยนะครับ